สวัสดีค่ะ ทิพวรรณ วงศ์หิริวรกุล หรือเรียกว่าปิ่นก็ได้ค่ะ นักบัญชีระดับ 4 จากฝ่ายอำนวยการภูมิภาคภาค 2 ในวันนี้ปิ่นขอเป็นตัวแทนพาทุกท่านไปรู้จักกับผู้บริหารของสายงานการไฟฟ้าภาค 2 ค่ะ ซึ่งผู้บริหารท่านนี้เป็นผู้บริหารที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานพื้นที่ภาคกลาง ที่มีการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่อีสานตอนล่าง หรือเรียกว่านครชัยบุรินทร์ ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ขอเชิญพบกับท่านมนตรี ยันตรวัฒนา ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ท่านผู้ช่วยได้บริหารงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 มาระยะหนึ่งแล้ว อยากทราบว่าท่านมีความคิดเห็นว่าพนักงานมีส่วนร่วมในการทำงานยังไงบ้างคะ
ก็ในมิติของ พนักงานผมว่าที่นี่ถือว่าได้เปรียบนะครับถ้าเมื่อเทียบกับสถานที่ที่เคยทำมาในภาคกลางไม่ว่าจะเป็นที่ อยุธยาหรือว่าที่ชลบุรีนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าศักยภาพโดยเฉพาะส่วนที่ได้สัมผัสคือผู้บริหารเนี่ยที่นี่ถือว่ามีผู้บริหารที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพนะไม่ว่าระดับกองหรือระดับฝ่ายนะครับเพราะนั้น การตอบสนองหรือการให้ความร่วมมือการมีส่วนร่วมของที่นี่ถือว่าทำได้ดีดีกว่าภาคกลางนะครับในความเห็นผม
และปิ่นทราบมาว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 มีนโยบาย Happy Workplace ค่ะ ไม่ทราบว่าได้มีการจัดกิจกรรมหรือการเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ
ก็ Happy Workplace นี่เป็นนโยบายองค์กรนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดำเนินงานมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมาผมก็แค่มาสานต่อนะครับแล้วก็เพิ่มเติมกิจกรรมบางส่วนนะครับที่ ผมเข้ามามีส่วนร่วมได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งแต่มาประมาณ 3-4 เดือนนี่ก็จัดไปแล้วหลายครั้งคือ การไปร่วมกิจกรรมกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการวิ่งนะครับแล้วก็การเตะฟุตบอลนะครับซึ่งตอนนี้ เกือบทุกการไฟฟ้านะครับเขาจะมีวันที่กำหนดเป็น Happy Workplace รู้สึกจะเป็นวันพุธทุกวันพุธนะครับ วันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะมีเหมือนกันที่สีคิ้วก็จัดกิจกรรมนี้เหมือนกันเพราะนั้นก็ ช่วงนี้กิจกรรมที่จัดค่อนข้างจะเยอะมากกว่าพวกก็คือกิจกรรมฟุตบอลนะครับแต่ว่า เร็วๆนี้ก็จะมี Happy Workplace ที่จะจัดที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการ การนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะครับ ก็ในพื้นที่ของนม.เราก็จะจัดเรื่องของ Night Run ซึ่งถือเป็น Happy Workplace ของกพช.3 ครับ
ท่านผู้ช่วยคะ เนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 เป็นพื้นที่ที่มีผู้ใช้ไฟภาคอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับพื้นที่ภาคกลาง ในฐานะที่ท่านผู้ช่วยเคยอยู่ภาคกลางมาก่อน อยากทราบว่าท่านมีแนวทางการบริหารงานที่จะนำมาปรับใช้หรือพัฒนากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ยังไงบ้างคะ
ครับจากดูการตรวจสอบพื้นที่แล้วอุตสาหกรรมที่ช3ไม่มากเท่าไหร่ก็จะมีถ้าหนาแน่นมากที่สุดในบรรดา4จังหวัดก็จะอยู่ที่นม.นี่เองนะครับอยู่แถวแถวอำเภอสูงเนินปัจจุบันเราก็พัฒนาระบบส่วนที่เป็นความสำคัญกับอุตสาหกรรมนะครับต้องบอกก่อนว่าพื้นที่อุตสาหกรรมหลักๆเนี่ยปริมาณการใช้ไฟเขาจะเยอะส่วนมากก็จะเป็นผู้ใช้ไฟประเภท115นะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วน115ที่จะต้อง สร้างความสำคัญในการจ่ายไฟก็คือเป็นพวกระบบส่ง กับสถานีไฟฟ้า ซึ่งถ้าเราจะประยุกต์ใช้เหมือนกับที่ภาคกลางเขาทำก็คือเราจะต้องสร้างความมั่นคงในการจ่ายไฟในระบบ115ให้เกิดความต่อเนื่องนะครับซึ่ง เราก็มีการดำเนินการไปส่วนหนึ่งนะอาจจะไม่มากเท่าภาคกลางก็คือเรื่องของการสร้างระบบการจ่ายไฟระบบสายส่งที่เป็นแบบ closed loop นะครับซึ่งมันจะต่อเนื่องตลอดเวลานะครับซึ่งตอนนี้ก็มีดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่งแล้วก็ยังมีแผนเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ที่เราจะเพิ่มเติมก็คือไปสร้างความต่อเนื่องของการจ่ายไฟในสถานีไฟฟ้านะครับก็คือ เราจะติดตั้งระบบรีเลย์ที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ATS เพื่อให้ ตัวหม้อแปลง power สามารถจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่แผนการติดตั้งซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ภาคกลางเขาก็ใช้อยู่นะครับถ้าจะ สร้างศักยภาพในการจ่ายไฟในส่วนของสถานีไฟฟ้าก็ใช้ ATS นะครับซึ่งอาจจะมีการลงทุนเพิ่มแต่ว่าค่อนข้างจะเสถียรกว่าการใช้ คำสั่ง SCADA นะครับ และถ้าเป็นส่วนของสายส่งก็ตอนนี้เราก็จะมีเรื่องของการทำ loop closed loop เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งข้อดีของระบบนี้ก็คือผู้ใช้ไฟในกลุ่มอุตสาหกรรมจะไม่เห็นไฟดับเลยถ้า closed loop นะครับเพราะว่ามันจะจ่ายสวิตช์ตัวเองอัตโนมัตินะครับอันนี้คือข้อดีซึ่งเราก็เริ่มจะนำมาใช้แล้วนะครับ ในส่วนของถ้าเป็นระบบจำหน่ายนะครับในกรณีที่ในพื้นที่อุตสาหกรรมซึ่งอาจจะใช้ความต้องการการใช้ไฟไม่สูงซึ่งใช้ไฟ 22 kV เนี่ย จริงๆแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของระบบ SCADA ซึ่งจริงเรานำมาใช้อยู่ระยะนึงแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะเอาเรื่องของมาตรฐานการทำงานนะครับเรื่องของจำนวนอุปกรณ์นะครับเรื่องของ เทคนิคการจ่ายไฟที่เป็นฟีเจอร์สำคัญของ SCADA ซึ่งที่นี่ ยังมีช่องว่างมีโอกาสในการพัฒนาได้อีกนะครับเพราะถือว่าพื้นที่ภาคอีสานนะครับส่วนใหญ่จะเป็น SCADA เฟส2นะครับเพราะนั้นก็จะเริ่มที่หลังภาคกลางนะครับเพราะนั้นเรื่องของการใช้ระบบ SCADA เข้ามาควบคุมในการจ่ายไฟแบบอัตโนมัติตอนนี้ก็ยังไปได้อีกนะครับเพราะนั้น สิ่งที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการจ่ายไฟเพิ่มเติมนะครับที่ยังไม่เห็นเหมือนที่เห็นภาคกลางก็คือเรื่องของระบบจ่ายไฟ อัตโนมัติการจ่ายคืนอัตโนมัติ ซึ่งที่นี่ยังอยู่ในระยะเริ่มต้นนะครับอีกอันหนึ่งถ้าเราเทียบเคียงจากการสร้างความมั่นคงในนิคมอุตสาหกรรมก็คือ เรื่องของระบบจำหน่ายนะครับ ถ้าเราจะไปใช้ก็คือในภาคกลางเนี่ยในพื้นที่สำคัญเนี่ยส่วนของระบบจำหน่ายเนี่ยเราจะ มีแต่ระบบจำหน่ายที่เป็นสายหุ้มฉนวน 100% นะครับนั่นคือในพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยจะไม่มีสายเปลือยเลยนะครับสัดส่วนนั่นคือถ้าดูแล้วจำนวนสัดส่วนของสายเปลือยต่อสายหุ้มฉนวนเนี่ยที่นี่ยังถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาหรือยกระดับแนวทางหนึ่งที่สามารถเอาใช้ได้ก็คือในพื้นที่อุตสาหกรรมเราต้องเปลี่ยน สายเป็นสายหุ้มฉนวน ให้ได้ทั้งหมดนะครับพอแล้วเราเปลี่ยนได้ทั้งหมดนี่สิ่งหนึ่งที่เราจะยกระดับของความมั่นคงของระบบจำหน่ายได้ก็คือเราจะกลายเป็น zero outage นะครับ feeder นั่นคือ วงจรนั้นๆถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายหุ้มฉนวนหมดนะครับโอกาสไฟดับก็จะเป็นศูนย์นะครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งถ้าเราจะยกระดับในเรื่องของส่วนของงานอุตสาหกรรมนะเพราะว่าถ้ามองแล้วที่นี่ยังไม่เห็นก็คือเรื่องของด้านระบบจำหน่ายที่ยังมีโอกาสในการปรับปรุงแต่ว่าในส่วนของสายส่งผมก็เห็น closed loop มาในบางส่วนแล้วนะแล้วก็จะกำลังพัฒนาต่อส่วนสถานีก็เป็น ATS ที่มีแผนงานแล้วแต่กำลังดำเนินการ ก็ที่จะต้องลุกคืบเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คงเป็นเรื่องของการพัฒนาสัดส่วนสายหุ้มฉนวนต่อสายเปลือยให้มากกว่าปัจจุบันนะครับมันก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่ใช้ตอบโจทย์ของความมั่นคงด้านอุตสาหกรรมได้ครับ
และในส่วนของการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากภาคเอกชนนะคะ ในกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมที่มีผลต่อส่วนแบ่งทางการตลาด ท่านผู้ช่วยมีแนวทางแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
ก็ถ้าจะเป็นเรื่องนี้ผมวางแนวคิดไว้3ส่วนนะครับที่ต้องเอามาดำเนินการ อันแรกถ้าเราจะ เรื่องของการรักษาลูกค้าหรือป้องกันการถูกแย่งลูกค้าสิ่งแรกที่ต้องกลับมาเริ่มใช้และพัฒนาอย่างจริงจังคือ การใช้ประโยชน์จากระบบ CRM นะครับเราต้องนำ CRM เพื่อมาเรียนรู้ปัจจัยสำคัญหรือความต้องการสำคัญที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจของลูกค้าที่จะใช้บริการเราต่อคืออะไร นะครับนี่คือใช้ CRM อีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆเรามีอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าประสิทธิภาพมันอาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในกลุ่มนี้ได้ชัดเจนก็คือเรื่องของ Key Account Management นะครับกับการ รวบรวมเสียงลูกค้าหรือว่า VOC นะครับสองตัวนี้เราต้องเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับแล้ว เราก็จะสามารถ สร้าง บริการที่ลูกค้าคาดหวังนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเราจะได้เปรียบมากๆแต่สมมติที่เราจะแข่งกับ SPP นะก็คือเราต้องใช้ความได้เปรียบภาครัฐนะครับก็คือ จุดแข็งของเราเรื่องของ Emergency Call ที่สามารถให้บริการได้ตลอดเวลานะครับซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ถ้าศึกษาจากภาคกลางแล้ว SPP ไม่มี นะครับแล้วก็ที่นี่ก็ดีอย่างตรงที่ว่า ด้วยรูปแบบการแข่งขันแล้วมันก็จะแตกต่างกับภาคกลางตรงนี้ว่าภาคกลางในพื้นที่บางพื้นที่เราเสียลูกค้าไปมากๆเพราะว่า ตัวคู่แข่งเรา SCP เนี่ยเขาลงทุนค่อนข้างสูงทำเป็นระบบสายใต้ดินทั้งหมดนะครับซึ่งเราสู้เขาไม่ได้ตรงนี้เขาลงทุนไม่ได้แต่ที่นี่ เขากับเราไม่ต่างกัน คือเราก็ overhead เขาก็ overhead แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีคือบริการหลังการขายเพราะเขาเป็น SPP เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำกิจการพวกนี้เพราะนั้นทีมงานที่เป็นเรื่องของบำรุงรักษาที่เป็นการทำงานหลังเวลาเลิกปกติ เขาไม่มีแต่เรามีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแข่งจริงๆเราก็ต้องเนี่ยเรียนรู้ว่าบริการอะไรบ้างที่เขาสนใจจากเราเขาจะได้จากเราแล้วก็ไปดูว่าอะไรบ้างที่เราสามารถให้กับลูกค้าได้ขณะที่ SPP ให้ไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้คือต้องเอาระบบพวกนี้ระบบ CRM เอาระบบ Key Account มาเก็บรวบรวมแล้วก็เข้าไปดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยก็แนวทางที่เราจะจัดการได้ก็คือเนี่ยเพราะว่า ความได้เปรียบภาครัฐเราสูงกว่า SCP มากโดยเฉพาะพื้นที่แถวนี้นะ แล้วอีกอันก็อย่างที่ว่าถ้าเราจะเอาเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วก็คืออย่างที่ว่าเรามี SCADA เข้ามาก็แค่เอาส่วนของ SCADA เข้าไปใช้ในพื้นที่แข่งขัน ให้เขาเห็นว่าเรื่องความพร้อมเรื่องความสามารถในการจ่ายไฟ การจ่ายคืนอัตโนมัติเราจะดีขึ้นเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีของ SCADA เข้ามา ก็จะเป็นข้อได้เปรียบภาครัฐทั้งนั้นเลยที่สามารถจะเข้ามาจัดการได้นะครับก็น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปใช้ดำเนินการในเรื่องนี้ได้ครับ
พื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต3อะค่ะ มียุทธศาสตร์ที่วางไว้เป็นมหานครโคราช ที่จะเป็นฮับใหญ่สำหรับเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
รวมถึงบุรีรัมย์ที่วางไว้เป็น e-sport City อะค่ะ ท่านมีแผนรองรับยังไงบ้างคะ
ในส่วนของ e-sport ที่บุรีรัมย์เนี่ยแนวคิดที่วางไว้ก็คงจะเป็นเรื่อง การยก ระดับมาตรฐานของการให้บริการแล้วก็มาตรฐานของระบบไฟฟ้านะครับ ก็คงแนวคิดก็คือเริ่มจากเราจะยกมาตรฐานเรื่องของค่าดัชนีความเชื่อถือได้ระบบไฟฟ้านะครับซึ่งปกติแล้ว เราจะถูกวางไว้แค่เมืองใหญ่เขตละหนึ่งที่อย่างที่จอ3ก็จะเป็นที่นมนะครับที่ถูกยกระดับไปแล้วให้ค่าไฟดับเนี่ยเข้าไปเทียบกับการไฟฟ้านครหลวง สิ่งที่ผมจะไปทำกับที่บุรีรัมย์ก็คือแค่ ไป สร้างมาตรฐานเรื่องของค่า CPD ที่บุรีรัมย์ให้เหมือนกับเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งเพิ่มเป็นเมืองที่13ของกพ.นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าบุรีรัมย์จะมีความมั่นคงของการจ่ายไฟใกล้เคียงกับนครหลวงใกล้เคียงกับพัทยานะครับวิธีการทำอย่างไรก็ทำคล้ายๆอย่างที่ผมเรียนไว้ก็คือเราก็ไปมุ่งเน้นเรื่องการเพิ่มศักยภาพของระบบจำหน่าย เปลี่ยนสัดส่วนสายเปลือยกับสายหัวฉนวน ให้เข้าใกล้ 100% มากที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนอุปกรณ์ควบคุมอัตโนมัตินะครับให้มีสัดส่วนจำนวนอุปกรณ์ต่อวงจรให้ได้ตามมาตรฐานที่เราใช้กับเมืองใหญ่นะครับ เราก็จะสามารถทำให้ส่วนของระบบไฟฟ้าที่รองรับ e-sport ที่บุรีรัมย์นะครับสามารถพัฒนาขึ้นมาเทียบเท่าก็เรียกว่ากลายเป็นเมืองใหญ่เมืองที่13นะครับแนวคิดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
สุดท้ายนี้ปิ่นอยากให้ท่านผู้ช่วยฝากข้อคิดในการทำงานให้กับพนักงานเพื่อให้องค์กรได้เติบโตไปอย่างยั่งยืนหน่อยค่ะ
แนวคิดที่ผมจะวางไว้ก็คือเรื่องของ การสร้างสมดุลนะครับของความสุขในการทำงานของพนักงาน แล้วก็สิ่ง ที่จะได้จากการดำเนินการของพนักงานให้ที่มอบให้กับองค์กรนะครับ ตอนนี้ที่ทำอยู่มาแล้วผ่านมา4 เดือนทำมาแล้วคือเรื่องของการโยกย้ายพนักงานนะครับที่มีไกลจากถิ่นฐานนะครับโดยให้ความสำคัญมุ่งไปที่การไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะ ทำงานหนักที่สุดในองค์กรก็คือการไฟฟ้าที่อยู่กฟย นะครับแนวคิดที่ทำปีนี้คือเราพยายามจะปรับย้ายพนักงานจากกฟยนะครับขึ้นมากลับไปยังถิ่นฐานที่ตัวเองสังกัดหรือไปนะครับแล้วก็ สร้างคนใหม่หรือเพิ่มคนใหม่เข้าไปทดแทนกลุ่มกฟยเพราะนั้นนโยบายการเพิ่มคนของกฟช3ปีนี้ เราจะไม่เห็นการรับคนใหม่ที่กฟส หรือการไฟฟ้าจุดทำงาน เราจะเห็นการโยกย้ายคนจากกฟยเข้ามาอยู่ที่กฟส จากกฟยเข้ามาอยู่ที่จุดทำงานแล้วก็รับคนใหม่ไปอยู่ที่กฟย ซึ่งเป็นพื้นฐานของการทำงานที่ดีที่สุดของกพนะครับซึ่งผมคิดว่านโยบายนี้จะทำให้พนักงานก็มีความสุขในการทำงาน องค์กรก็ได้ประโยชน์จากการสร้างฐานการเรียนรู้หรือสร้างประสบการณ์ในการทำงานได้ดีที่สุดนะครับ
ปิ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ได้มอบแนวทางในการบริหารงานแก่พนักงานของเราค่ะ
ครับ
ทุกท่านก็คงได้รู้จักท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ท่านมนตรียันตรวัฒนาของเรามากขึ้นแล้ว ซึ่งท่านก็ได้แสดงวิสัยทัศน์และแนวทางการบริหารงานด้านต่างๆ ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดไปปรับใช้ในการทำงานกันนะคะ นอกจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามรับชมคลิปย้อนหลัง และการประชาสัมพันธ์ด้านอื่นๆ ได้ทาง Facebook PA Region 2 Moving Forward 4.0 ค่ะ สำหรับวันนี้ปิ่นต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ